ไม่เป็นไรหรอก
สวัสดีค่ะ ลูกค้าสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ pik มารีวิวโอ้โหลูกค้าเป็นกางเกงแบบ บอกตรงๆเลยนะลูกค้าว่า นะคะ เป็นกางเกงที่ พี่ pik เองนะคะ เปิดกระสอบมาก็แบบประทับใจมากลูกค้า สวยมาก นะคะ เป็นกางเกง cotton นะคะ ป้าย nova นะลูกค้านะ นะคะ รอบนี้นะคะของมาก็ เหมือนเดิมค่ะลูกค้าดีกว่าเดิม นะคะ อันนี้โซนผ้าฝ้ายของเขานะคะ เป็นผ้าหนึ่งกระสอบ สี่สิบห้า กิโลนะคะ เป็นผ้า cotton แน่ๆเลย cotton ล่ะนะคะ อยู่ที่ประมาณเลยค่ะลูกค้าประมาณ เก้าสิบ ที่เหลือก็จะเป็นผ้าฝ้ายผ้าลินินนะคะ แล้วก็ออกสไตล์แบบกางเกงลูกฟูกนะคะ ประมาณสักห้าตัวหกตัวประมาณนี้ค่ะลูกค้านะคะ แล้วไซส์ก็กำลังดีค่ะ ไซส์ L XL XXL นะคะ แล้วก็เป็น elastic อันนี้เป็นผ้าฝ้ายล้วนเลยแล้วสวยมาก นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ สุดๆ พาสเทลได้อีกจ้า นะคะ สวยงามค่ะลูกค้า นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะนะคะ ใครที่เข้ามาหลังจากจบไลฟ์นะคะลูกค้าก็สามารถนะคะแคปหน้าจอส่งทักแชทได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะกางเกงนะคะ คิดถึงกางเกงนะคะ ที่ขายง่ายๆ สบายๆนะคะ สไตล์นี้ค่ะลูกค้า ขายได้ทุกเพศทุกวัยค่ะลูกค้านะคะ ขายได้ตั้งแต่นะคะวัยรุ่นวัยกลางจนถึงผู้สูงอายุ รุ่นไหนใส่ได้หมดเพราะว่าเน้นแบบกางเกงใส่สบายๆลูกค้าพี่ pik เองนะคะ ยังเก็บไว้ใส่กระสอบหนึ่งเลยค่ะ นะคะ แบ่งกันใส่พนักงาน นะคะ
ป้ามน
สวยๆ
งานที่ป้ามนพับใส่ลูกนี้นะจ๊ะ
นะลูกค้านะ งานสุดๆมากค่ะลูกค้าสุด สุดที่จุดนี้เลยค่ะ สวยสวยมากๆนะคะ ใครเข้ามานะคะ เห็นคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ ลูกค้าก็ฝากไว้ค่ะสำหรับสินค้ารายการนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะพี่ pik เองก็นะคะ หวังว่าลูกค้านะคะที่กำลังหาสินค้าดีๆไปขายนะคะ ก็จะลองเอาเซตนี้นะคะ ไปขายดู ตัวนี้ค่ะกางเกงนะคะ cotton elastic นะคะป้าย nova นะคะเหมาะขายคู่กับเสื้อยืดสามส่วนสี่ส่วนสุภาพสตรี เพราะว่าเป็นงานลก outlet มาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความใหม่ความป้ายแน่นอนค่ะลูกค้า อัดแน่นอัดเต็มมากนะคะ เดี๋ยวพี่ pik นะคะ ขออนุญาตจบคลิปวิดีโอก่อน ใครสนใจรีบเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าทยอยโอนกันมา พอสมควรแล้ว ฝากไว้ด้วยนะคะ กางเกง cotton elastic ป้าย nova สวยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ